น้องเกิลน้องเกิล
ว่าไงพี่ภาคภูมิ
เมื่อคืนพี่ฝันว่าพี่ถูกหวยอ่ะเราไปหาซื้อลอตเตอรี่กันดีกว่าแถวไหนมีลอตเตอรี่ขายบ้างล่ะเนี่ย
ก็นี่ไง สลากลอตเตอรี่ศาลากลางจังหวัดเนี่ย ราคาแค่ 80 บาทเองนะ ถือว่าถูกมากเลยพี่
โห80 บาทพาพี่ไปดูหน่อยพี่ว่าจะเหมาแผงลอตเตอรี่ซะเลยวันนี้
ก็นี่ไงพี่ภาคภูมิลอตเตอรี่ 80 บาทจริงๆด้วย
เยี่ยมเลยแบบนี้แหละ80 บาทของจริงนะเนี่ย
นอกจากนี้นะ ยังมีแอปเป๋าตังด้วยนะ ง่ายๆไม่ยากแค่กดแอปเป๋าตังแล้วกดสแกนแค่เนี้ย ก็สามารถซื้อได้แล้ว
โหแบบนี้เราก็สามารถซื้อตรงผ่านแอปได้เลยนะสิ
ซื้อได้ง่ายมาก
ไปพาพี่ไปดูเลขหน่อยว่ามีเลขอะไรน่าสนใจบ้าง
ปะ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 